สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า The King Tide เป็นเรื่องราวของครอบครัวที่อยู่บนเกาะแห่งหนึ่งนะครับที่พวกเขาได้เก็บเด็กทารกมาจากเรือที่เกิดอุบัติเหตุและในเรือลำนั้นก็มีแค่เด็กน้อยเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้และพอเด็กน้อยเติบโตขึ้นมานะครับเธอก็มารู้ตัวว่าตัวเองมีพลังพิเศษที่สามารถเยียวยารักษาผู้คนได้แล้วเรื่องราวของเธอจะจบยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่เกาะที่ห่างไกลความเจริญนะครับที่ตอนนี้ไฟฟ้าได้ดับทั้งเมืองและเกรซหญิงสาวก็กำลังร้องห่มร้องไห้โดยมีญาติของเธอเข้าไปกอดแล้วก็ปลอบโยนเพราะว่าเกรซน่ะเพิ่งแท้งลูกไปซึ่งในอ่างน้ำนะครับก็ยังมีรอยเลือดของเธออยู่และมันก็เป็นจังหวะเดียวกันนะครับที่บ๊อบบี้สามีของเธอได้พาเฟย์แม่ของเธอออกมานอกบ้านเพราะว่าเฟย์เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ยังมีแมลงวันมากวนเธออยู่ตลอดเวลาทำให้บ๊อบบี้ต้องรับผิดชอบดูแลแม่ของเมียเพียงลำพังคนเดียวแล้วต่อมานะครับโบก็ได้มาเยี่ยมเกรซโดยมีจูเนียร์ลูกชายของเขาเข้ามาโอบกอดเธอเหมือนจะรู้ว่าเกรซน่ะเพิ่งจะผ่านข่าวร้ายมาแต่เขาก็ไม่ได้ถามอะไรมากนะครับจากนั้นบ๊อบบี้กับโบก็ได้นั่งรถออกไปด้วยกันแล้วพอทั้งสองคนขับรถออกมานะครับพวกเขาก็เหลือบเห็นตามทางว่ามีสายไฟที่ถูกตัดขาดส่วนที่บ้านจากไฟฟ้าที่ดับทั้งคืนก็กลับมาสว่างอีกครั้งอย่างน่าประหลาดใจแล้วต่อมานะครับบ๊อบบี้กับโบก็มายืนดูที่เกาะของตัวเองที่อยู่ห่างไกลผู้คนและที่นี่ก็มีบ้านเรือนอยู่เพียงไม่กี่ครัวเรือนเท่านั้นแล้วตอนนั้นเองนะครับทั้งสองคนก็เหลือบไปเห็นเรือลำหนึ่งที่พลิกคว่ำอยู่ชาวบ้านหลายคนก็เห็นเรือที่เกิดอุบัติเหตุเหมือนกันก็เลยเข้าไปช่วยบ๊อบบี้พลิกเรือให้หงายขึ้นแล้วเขาก็ได้เข้าไปช่วยทารกน้อยที่ติดอยู่ในเรือได้สำเร็จนะครับแต่ตัวของเขาก็ได้รับบาดเจ็บเป็นรอยแผลยาวซึ่งมันก็เป็นภาพที่คนทั้งเกาะสงสัยอย่างมากว่าเด็กน้อยมาจากไหนแล้วเวลาก็ผ่านไปสิบปีนะครับหลังจากที่ได้ช่วยเด็กน้อยออกมาเด็กน้อยคนนี้มีชื่อว่าไอล่าเธอได้กลายมาเป็นลูกสาวของเกรซกับบ๊อบบี้เธอเป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษที่ชอบอ่านหนังสือและทุกครั้งที่ใครมาหาเธอก็มักจะพูดว่าขอบคุณไอล่าอยู่เสมอส่วนเฟย์นะครับจากที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็มีภาวะโรคสมองเสื่อมเธอก็กลับมาแข็งแรงจนเธอได้เข้าไปทักทายโบเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแถมครอบครัวก็มีความสุขเมื่อมีไอล่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวด้วยแล้วต่อมานะครับไอล่าก็เข้าเรียนหนังสือตามปกติส่วนเฟย์เธอก็ได้กลับมาสอนหนังสือหลังที่จากป่วยติดเตียงมานานและหนึ่งในลูกศิษย์ของเธอก็มีจูเนียร์ลูกชายของโบร่วมเรียนอยู่ที่ชั้นเดียวกับไอล่าด้วย แล้วหลังจากเลิกเรียนนะครับไอล่ากับจูเนียร์ก็ชวนกันมาส่องปลาวาฬแล้วก็ดูวิวบนยอดเขาบนเกาะด้วยกันทั้งสองคนเล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับแล้วระหว่างทางที่กลับบ้านพวกเขาก็เห็นแมลงวันกำลังตอมซากศพอยู่แล้วตอนนั้นเองไอล่าก็ได้ใช้พลังบางอย่างให้แมลงวันบินมาเกาะที่มือของเธอจนจูเนียร์ทึ่งมากแต่พอแมลงวันตอมมาทางจูเนียร์จนน่ารำคาญเธอก็ใช้พลังทำให้แมลงพวกนั้นตกมาตายบนพื้นได้อย่างน่าประหลาดใจแล้วในคืนนั้นนะครับมาลอนชายที่ส่องกล้องดูก็พบความผิดปกติบางอย่างเขาก็เลยเดินไปสั่นระฆังส่งสัญญาณเพื่อบอกให้ทุกคนบนเกาะปิดไฟซึ่งมันก็เป็นเวลาที่ทั้งเมืองกำลังจัดงานรื่นเริงกันอยู่โดยมีการประลองมวยของชาวบ้านนะครับบ๊อบบี้ก็ชมการประลองมวยอย่างสนุกสนานหลังจากประลองมวยเสร็จดีแลนชายที่มีเลือดกลบปากก็มาบอกว่าอยากจะเจอกับไอล่าจนเขาโดนโบเตือนไปว่าอย่าขอพบลูกของคนอื่นแบบนี้แล้วหลังจากที่สังสรรค์กันเสร็จแล้วนะครับทั้งโบและบ๊อบบี้ต่างก็กลับบ้านด้วยความเมาโดยมีเกรซกับจูเนียร์รออยู่ที่บ้านพอโบรับจูเนียร์กลับบ้านไปแล้วสองสามีภรรยาก็สวีทหวานกันจากนั้นนะครับบ๊อบบี้ก็มาที่ห้องนอนของไอล่าเขาได้หลับตาเหมือนกำลังรับพลังบางอย่างและจากรอยช้ำที่ใต้ตาของเขานะครับมันก็กลับหายดีขึ้นได้อย่างน่าประหลาดใจต่อมานะครับไอล่าก็ใช้ชีวิตตามปกติทั้งเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆในหมู่บ้านพอเล่นเสร็จเธอก็ไปช่วยบ๊อบบี้จับปลาโดยเธอได้ใช้พลังหย่อนมือลงไปในน้ำแล้วจู่ๆนะครับฝูงปลาก็แหวกว่ายลงมาทางพวกเขาได้อย่างน่าประหลาดใจแล้วอยู่มาวันหนึ่งนะครับฟิลิปเพื่อนของไอล่าก็มีอาการปวดท้องจนเขาเอาล้มกองลงไปกับพื้นจูเนียร์ก็วิ่งไปตามโบเพื่อให้พ่อพาฟิลิปไปรักษาแต่อาการของฟิลิปนะครับทรุดหนักลงมากเกรซก็เลยตะโกนเรียกบ๊อบบี้และหนุ่มๆให้มาช่วยฟิลิปอาการของฟิลิปมันทรุดหนักจนเขาได้เสียชีวิตไปและมันก็ได้สร้างความเสียใจให้กับพ่อแม่ของฟิลิปเป็นอย่างมากไอล่านะครับก็พยายามใช้พลังในการชุบชีวิตเพื่อช่วยฟิลิปให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งแต่เธอก็ทำไม่ได้นะครับก็เลยทำให้พ่อแม่ของฟิลิปอะร้องไห้ออกมาอย่างสิ้นหวังและที่งานศพของฟิลิปก็เต็มไปด้วยความเศร้าส่วนที่ทางบ้านของบ๊อบบี้นะครับเขากำลังสอนการบ้านไอล่าอยู่บ๊อบบี้ก็ถามลูกสาวว่าลูกมีอะไรที่ไม่กล้าบอกพ่อกับแม่หรือเปล่าไอล่าก็ตอบไปว่าเธอไม่สามารถดึงสิ่งที่เสียไปแล้วให้กลับคืนมาได้นั่นก็คือเธอไม่สามารถดึงให้ใครฟื้นจากความตายได้และตอนนั้นเองนะครับเกรซก็ได้ทำมีดบาดมือตัวเองส่วนบ๊อบบี้ก็กรีดเลือดบนมือของเขาด้วยเพื่อดูว่าไอล่าน่ะจะรักษาบาดแผลของพวกเขาได้หรือเปล่าแล้วต่อมานะครับก็มีการประชุมของชาวบ้านในเกาะซึ่งบ๊อบบี้ก็เป็นเหมือนหัวหน้าหมู่บ้านนะครับที่ต้องประกาศให้ชาวบ้านได้รู้ว่าไอล่าน่ะมีพลังรักษาคนก็จริงแต่เธอไม่สามารถชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นกลับมาได้ ซึ่งไอล่าเองก็โศกเศร้ามากจนไม่อยากรับใครเข้ามารักษาอีกแล้วทำให้พวกชาวบ้านนะครับซักถามด้วยความสงสัยว่าทำไมไอล่าถึงมีพลังพิเศษพวกนั้นล่ะบ๊อบบี้กับเกรซก็พูดตัดบทไปว่าพวกเธอก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ขอให้เห็นแก่ลูกของเธอที่ยังเป็นเด็กบ้างแต่ทว่านะครับเฟย์ก็ไปซาวเสียงชาวบ้านว่าใครอยากให้ไอล่าทำการรักษาต่อซึ่งมติก็เป็นเอกฉันท์นะครับแม้ว่าจะมีแค่เสียงเดียวที่ไม่เห็นด้วยที่จะไปรักษาที่บ้านไอล่าก็ตามนั่นก็เลยทำให้พวกชาวบ้านนะครับมาเยี่ยมไอล่าเหมือนเคยและก็มักจะมีของเล็กๆน้อยๆติดมือมาให้เธอเสมอและไอล่าก็ชอบของขวัญนะครับที่เป็นขวดที่ใส่น้ำทะเลเป็นอย่างมากแล้วต่อมานะครับเมลิซ่ากับแฟรงค์สองผัวเมียก็เดินมาหาบ๊อบบี้กับโบเพื่อมาพูดคุยเรื่องการรักษาของไอล่าเพราะว่าซูซานลูกสาวของพวกเขาอ่ะมีอาการซึมเศร้าตั้งแต่วันที่ฟิลิปเสียไปก็เลยทำให้พวกเขาอ่ะไม่มีความเชื่อมั่นในตัวของไอล่าอีกเลยบ๊อบบี้ก็น้อมรับความไม่พอใจของชาวบ้านที่มีต่อไอล่านะครับโบก็เลยถามบ๊อบบี้ว่าจะเอายังไงต่อบ๊อบบี้ก็บอกว่ามันพูดยากมากสำหรับเขาเพราะไอล่าก็สนิทสนมกับซูซานลูกสาวของเมลิซ่ากับแฟรงค์แต่เขาจะไม่ปล่อยให้ไอล่าน่ะต้องออกไปจากเกาะนี้โดยเด็ดขาดแล้วต่อมานะครับชาลอตหญิงสาวชาวบ้านก็มานั่งปรับทุกข์กับบรรดาผู้หญิงด้วยกันเธอเล่าว่าเธอมีโรคร้ายเหมือนกับแม่ของเธอเฟย์ก็เลยบอกไปว่าไอล่าน่ะไม่ใช่แค่เด็กที่มีพรสวรรค์ธรรมดานะแต่เธอเปรียบเสมือนของขวัญที่มาจากเบื้องบนแล้วตอนนั้นนะครับสีหน้าของเฟย์ก็เริ่มหวั่นๆเพราะว่าเธอได้ยินเสียงบางอย่างคล้ายๆแมลงวันบินไปรอบๆแล้วเช้าวันต่อมานะครับไอล่าก็มาเยี่ยมเฟย์เธอบอกกับเฟย์ว่าเธอขอโทษที่ไม่สามารถเยียวยาจิตใจให้ซูซานได้จากนั้นเธอก็เดินออกมาจากบ้านนะครับโดยมีบ๊อบบี้กับเกรซจับมือกันและเฟย์ก็ได้สูดอากาศให้สดชื่นอีกครั้งแล้วตอนนั้นมันก็เป็นจังหวะที่โบได้ชวนจูเนียร์กับไอล่าให้มาเล่นเกมอีกห้องหนึ่งเพื่อเปิดหนังตลกให้เด็กๆดูกันแต่สีหน้าของเด็กๆนะครับกลับรู้สึกไม่โอเคสักเท่าไหร่เกรซนะครับก็เลยไปลูบหัวลูกสาวอย่างเอ็นดูแล้วเธอก็สังเกตเห็นบาดแผลที่ยังเป็นแนวยาวที่นิ้วมือแต่ว่าเลือดอ่ะมันไม่ออกแล้วส่วนที่ฝ่ามือของบ๊อบบี้ที่เคยกรีดเมื่อวันก่อนเนี่ยก็เหลือแค่ร่องรอยเท่านั้นจากนั้นนะครับสองสามีภรรยาก็คุยกันว่าที่ไอล่ามาที่เกาะนี้เธออาจมีพรบางอย่างติดตัวมาด้วยแต่บ๊อบบี้ก็บอกให้เกรซนะครับอย่าเพิ่งหลุดเรื่องอะไรพวกนี้ออกไปไม่อย่างนั้นไอล่าน่ะจะไม่ปลอดภัยซึ่งทั้งคู่นะครับก็มั่นใจว่าไอล่าน่ะต้องไม่ใช่เด็กธรรมดาอย่างแน่นอนแล้วต่อมานะครับมาลอนก็ชวนชาวบ้านให้มาพูดคุยกันโดยมีบ๊อบบี้กับโบก็ร่วมฟังอยู่ด้วยตอนแรกก็คุยกันเรื่องทั่วไปนะครับแต่พอบ๊อบบี้เริ่มเมาก็คุยกันไม่รู้เรื่องเขาก็เลยมีเรื่องกับมาลอนจนต้องแยกกันออกไป แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะครับไอล่าก็ไม่สามารถสำแดงฤทธิ์เดชอะไรออกมาได้ทำให้ทุกอย่างดูเลวร้ายลงไปอีกพวกชาวบ้านไม่สามารถจับปลาได้มารอนกับดีแลนก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่าปลามันหมดมหาสมุทรแล้วและพวกเขาก็จะไม่มีอาหารอะไรอีกเลยทางด้านของไอล่านะครับเธอก็นั่งดูหนังกับจูเนียร์ตามประสาเด็กๆส่วนเฟย์ก็ยอมเล่าทุกอย่างให้บ๊อบบี้กับเกรซฟังว่าไอล่าน่ะมีพลังจิตเยียวยาขณะที่เธอนอนหลับและการที่บ๊อบบี้กับเกรซมีอาการที่มือดีขึ้นก็เพราะว่าได้พลังรักษานี้เหมือนกันแต่มันต้องแลกมากับการผิดเพี้ยนของธรรมชาติแล้วเฟย์นะครับก็ยังย้ำว่าเธอน่ะไม่อยากอดอยากในช่วงฤดูหนาวกับสภาพแวดล้อมที่ผิดเพี้ยนแล้วก็ขอให้บ๊อบบี้คิดดีๆนั่นก็เลยทำให้เกรซนะครับโวยวายใส่บ๊อบบี้ที่เขาไม่อยากให้ใครเห็นความผิดปกติของลูกสาวตัวเองเธอมองว่าไอล่าน่ะยังเป็นเด็กและบ๊อบบี้ก็ไม่อยากให้ทั้งเกาะมีความผิดปกติจากสภาพแวดล้อมที่ผิดเพี้ยนไปเพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องทำให้ไอล่าหลับเพื่อให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามที่ต้องการแล้วคืนนั้นนะครับเกรซก็ได้วางยานอนหลับไอล่าเธอบอกราตรีสวัสดิ์ลูกแต่ไอล่าน่ะไม่รู้เลยว่าเธอถูกพ่อแม่วางยาจากนั้นพวกเขาก็ได้เอาร่างของไอล่าไปแห่นะครับเพื่อทำพิธีกรรมบางอย่างโดยมีเฟย์เป็นตัวตั้งตัวตีทำพิธีด้วยการเอาร่างของไอล่าน่ะลอยออกไปกับเรือเหมือนกับที่ที่เธอเคยจากมานั่นก็ทำให้บ๊อบบี้นะครับทำใจที่จะปล่อยลูกสาวที่เลี้ยงมากับมือไม่ได้เลยและหลังจากที่ร่างของไอล่านะครับออกไปแล้วทั้งหมู่เกาะก็กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งแต่มันก็ต้องแลกมากับการที่ซูซานกับจูเนียร์น่ะไม่มีเพื่อนเล่นโบก็บอกกับบ๊อบบี้ว่าบ้านของซูซานน่ะจะย้ายออกคืนนี้แล้วแล้วคืนหนึ่งนะครับโบกับบ๊อบบี้ก็ได้มาที่บ้านของเฟย์โบก็บอกว่าเขากับบ๊อบบี้ยังคิดถึงไอล่าอยู่แต่เฟย์ก็ตอบไปว่าไอล่าน่ะก็ควรกลับไปในที่ที่เธอจากมาไม่ใช่เหรอแต่โบก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะนอกจากจะใจร้ายกับไอล่าเกินไปแล้วยังทำให้เขารู้สึกกลัวบางอย่างหลังจากนั้นมากกว่าและนั่นก็ทำให้เขานึกถึงตอนที่เขาย้ายมาที่เกาะนี้ตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าเขาเห็นแก่เฟย์แต่ว่ายังไงก็ตามช่วงที่อดอยากที่สุดเขาก็จะไม่ทิ้งกันนั่นก็เลยทำให้เฟย์สวมกอดโบด้วยความซึ้งใจและเฟย์ก็ยังออกไปหาและสวมกอดบ๊อบบี้ด้วยความรู้สึกผิดที่ปล่อยไอล่าไปแล้วจากนั้นนะครับโบก็ได้ชักดิ้นชักงอล้มกองลงกับพื้นอย่างทุรนทุรายโดยไม่ทราบสาเหตุและก็สิ้นใจตายในที่สุดแล้วเรื่องเลวร้ายต่างๆก็ค่อยๆคืบคลานมาที่หมู่บ้านขณะที่บ๊อบบี้เองเขากำลังอุ้มซูซานไปที่บ้านของแฟรงค์นะครับส่วนเกรซก็ยืนช็อกกับบ้านของเฟย์ที่ถูกไฟไหม้ทำให้จูเนียร์ที่วิ่งตามมาสมทบอ่ะร้องไห้หาพ่อจนแทบจะขาดใจแล้วพอบ๊อบบี้มาถึงบ้านของแฟรงค์นะครับก็ไม่เจอใครเลยพอเข้าไปในบ้านซูซานก็ไปเห็นอะไรบางอย่างเข้าก็เลยตะโกนเรียกพ่อจนบ๊อบบี้ต้องแปลกใจแล้วหลังจากที่ส่งซูซานถึงบ้านแล้วนะครับพวกเขาก็วิ่งไปที่บ้านของเฟย์ที่ไฟไหม้อยู่ซึ่งก็มีร่างของโบสิ้นใจคาบ้านแล้วก็ปรากฏว่าไอล่าได้กลับคืนมาสู่อ้อมกอดของเกรซอีกครั้งแต่ทางจูเนียร์ก็ยังสติแตกนะครับเพราะว่าพ่อของเขาได้ตายไปแล้วทำให้เด็กชายเตลิดออกจากบ้านไป แล้วพอถึงเช้าวันต่อมานะครับบ้านของเฟย์ก็เหลือแค่ตอตะโกจูเนียร์นั่งเศร้าหลับอยู่ใต้ต้นไม้เหมือนคนไร้ที่พึ่งแล้วสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเรือลำหนึ่งกำลังแล่นเข้ามานั่นก็เลยทำให้มาลอนนะครับรีบไปเคาะระฆังส่งสัญญาณบอกให้คนทั้งเกาะเข้าไปอยู่ในบ้านบ๊อบบี้นะครับก็เลยเข้าไปหยิบปืนจากนั้นเขากับดีแลนก็ไปหาเอมิลี่นักสังคมสงเคราะห์ที่พาตำรวจหญิงคนหนึ่งมาสอบสวนเรื่องการลักพาตัวไอล่าบ๊อบบี้ก็บอกว่าไอล่าน่ะเป็นลูกสาวของเขาเองและระหว่างที่บ๊อบบี้พาตำรวจมาสืบสวนการหายตัวไปของไอล่านะครับสายตาของชาวบ้านก็จ้องมองพวกเขาด้วยความไม่ไว้ใจตลอดเวลาส่วนจูเนียร์ก็ไปที่เรือของพวกตำรวจเพื่อค้นเรือด้วยความสงสัยตามประสาเด็กจนไปเจอเอกสารของไลล่านั่นก็ทำให้เขารู้ว่าตำรวจหญิงมาตามเบาะแสเรื่องของไอล่านั่นเองส่วนเอมิลี่นักสังคมสงเคราะห์นะครับก็ต้องการที่จะตรวจสอบบ้านของบ๊อบบี้เพื่อดูว่าสภาพบ้านน่ะเอื้อต่อการดูแลไอล่าหรือเปล่าซึ่งไอล่าก็อยู่ในห้องนะครับไม่ได้ออกไปไหนเกรซกับบ๊อบบี้ก็เชิญเอมิลี่กับตำรวจหญิงให้มาที่บ้านของเขาอย่างดิบดีจากนั้นเอมิลี่ก็มาคุยกับไอล่าเป็นการส่วนตัวโดยให้ตำรวจหญิงเฝ้าอยู่ที่หน้าบ้านซึ่งเธอก็คอยระมัดระวังอย่างเต็มที่แล้วเอมิลี่นะครับก็ได้ถามไอล่าว่าพ่อแม่แสวงหาผลประโยชน์อะไรจากเธอบ้างหรือเปล่าเธอก็พยักหน้านะครับแต่พอถามว่าพ่อแม่เคยทำร้ายร่างกายเธอบ้างไหมเธอก็บอกว่าเป็นบางครั้งแต่ก่อนที่เอมิลี่จะออกไปนะครับไอล่าได้บอกอะไรบางอย่างกับเธอนั่นก็เลยทำให้เอมิลี่ตัดสินใจที่จะพาไอล่าออกจากครอบครัวนี้ทันทีทางด้านตำรวจหญิงนะครับก็คอยระวังให้เอมิลี่ที่จะพาไอล่าออกไปซึ่งพวกชาวบ้านนะก็ไม่ยอมนะครับโดยเฉพาะดีแลนเพราะไอล่าน่ะเป็นตัวแทนความอุดมสมบูรณ์เป็นตัวแทนของพลังลึกลับที่ไม่ควรออกจากเกาะนี้บ๊อบบี้ก็บอกให้ดีแลนน่ะใจเย็นๆก่อนแต่ดีแลนก็ไม่ยอมนะครับก็เลยทำให้ตำรวจหญิงอ่ะชักปืนสู้กับดีแลนเกรซก็เลยต้องพาไอล่าเข้าไปหลบในบ้านก่อนแต่ทว่านะครับทุกอย่างก็เลวร้ายลงเมื่อเฟย์ตะโกนบอกให้พวกชาวบ้านน่ะช่วยกันจับตัวเอมิลี่ตำรวจหญิงนะครับก็เลยยิงบ๊อบบี้ที่เข้ามาห้ามศึกทั้งสองฝ่ายแล้วในที่สุดดีแลนก็ได้ฆ่าตำรวจหญิงต่อหน้าต่อตาทุกคนรวมไปถึงเอมิลี่ด้วยจากนั้นนะครับเกรซก็รีบพาไอล่าหนีขึ้นไปด้านบนซึ่งพวกชาวบ้านก็เอาร่างของบ๊อบบี้ที่อาการสาหัสเข้ามาข้างในแล้วไอล่าก็ถามเกรซว่าพ่ออยู่ไหนเกรซก็ตอบว่าพ่อสบายดีส่วนเฟย์นะครับเธอก็จะเอาน้ำผสมยานอนหลับให้ไอล่าดื่มเหมือนครั้งก่อนเธอสั่งให้เกรซเกลี้ยกล่อมไอล่าให้ดีๆแต่ทว่าเกลี้ยกล่อมยังไงนะครับไอล่าก็ไม่ยอมกินเธอจะไปหาพ่ออย่างเดียวแต่ก็โดนเกรซจับกดลงบนเตียงเพื่อให้เฟย์กรอกน้ำใส่ปากของเธออย่างโหดร้ายในขณะที่คนอื่นต่างก็รอปาฏิหาริย์ที่บ๊อบบี้จะอาการดีขึ้นแล้วตอนนั้นเองจูเนียร์ก็ได้คว้าปืนขู่ให้เฟย์กับเกรซออกไปจากไอล่าเขาจะยิงทั้งสองคนที่บังคับให้ไอล่ากินน้ำที่มียานอนหลับเกรซก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะครับว่าไอล่าน่ะยังโอเคอยู่แต่ทว่าจูเนียร์ก็ไม่เชื่อแล้วนะครับเขาถามเฟย์ว่าเธอทำอะไรพ่อของเขาก่อนตายแต่ก็ไม่มีความจริงอะไรหลุดออกมาจากปากของเฟย์เลยเขาก็เลยลั่นไกใส่เฟย์ทันทีนะครับแต่ทว่าทั้งตัวเขาและเกรซก็ตายด้วยปืนกระบอกนี้เหมือนกันนั่นก็เลยทำให้ไอล่ารอดชีวิตมาได้ จากนั้นเธอก็ได้เดินออกจากบ้านมานะครับ เธอเห็นชาวบ้านล้มตายเป็นเบือ ทั้งคนที่ดูอาการของบ๊อบบี้ แล้วก็พวกที่อยู่ข้างนอกด้วย รวมไปถึงเอมิลี่ที่ตั้งใจจะมาช่วยเธอออกไป ไม่ต่างจากชาวบ้านพวกนี้เลย เธอเดินไปรอบๆเกาะที่ตอนนี้เหลืออยู่แค่เธอเพียงลำพัง แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดห้า คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ